ข้อผิดพลาดทางเทคนิคนี่คืออะไร ไปไป สวัสดีครับพบกับผมในช่อง Fire yt ch เองนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Badland สอง เย่อะไรนะฮาโลวีน ไม่เคยเล่นนะครับเคยเล่นแต่ Badland หนึ่ง โอ้เสียตังค์แม่ เอ๊ะอะไร เดี๋ยว เมนูก่อน แป๊บแป๊บแป๊บเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย กดเพย์เลยครับ Genesis Badland สองผมเคยเล่นแต่ Badland หนึ่ง Badland ผมก็ ผมเป็น แฟน Badland นะ ให้เดานั่นไงว่าใช่มันภาคที่แล้วเลย
เดาว่าอะไร
นั่นไงให้ทายนั่นไงภาคที่แล้ว เออ เฮ้ย
อ่านหมดหรือเปล่า
ค้างค้างค้าง
เอ๊ะมันค้างได้ยังไง
ค้าง
ปิดไมค์ดิ
ตัดตัดตัด โอเคนะครับเรามาเริ่มกันต่อเลยหลังจากเกมที่ผมแห้งไปครับ ไอตัวนี้เลยแหละ ผมสมัครเข้าบัญชีเรียบร้อย เอ้ยความชำนาญเฮ้ยอะไรอะไรเครื่องจักรใหม่เหรอ Illuminati confirm เอ้ยเกือบตายเอ้ย Chainsaw ไป เฮ้ย เอ๊ะเอ๊ะหายใจไม่ออกเอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยการดูดเฮ้ยดูสวยกว่าเดิมแฮะ สมจริงกว่าเดิมเออ ใช้ได้ใช้ได้เกมนี้ใช้ได้อยู่
อืม
แต่ยอมรับภาคเก่าดีกว่า ภาคเก่ามันไม่มีการถอยหลังไปถอยหลังมา เฮ้ยอะไรเนี่ยมองไม่เคยเห็นเลย ท่านผู้ชมมาคนไหนจะบอกว่าตาถั่วเนี่ย ก็ก็ไม่ถึงกับถั่วหรอกครับ ตา ตาอะไร ไม่ใช่ตาถึงกับถั่วหรอกครับ ตาถ่านครับ จบไหมไม่ใช่ตาถั่ว เฮ้ยข้างบน เออ เฮ้ย เหมือนตอนภาคแรกเลย เพื่อนเยอะๆดิเออมาเลย โอ้คำว่าเกรงใจคืออะไร นั่นไง shit อะอะอะไป ปั๊บ สวยงาม พอดีว่าบัวแข็งเรตเรตติ้งตกมากเลยครับ ไม่ใครรับชม ไปไปไปก็เลยหันมาเล่น Badland แทนครับ อย่าร้องขอนะ ว่าให้ผมเล่นแบท Badland ภาคแรก ขี้เกียจโหลดครับ
เสียงดังจัง
ไป ต้องพูดแบบนี้ถึงจะต้องได้ยิน อ๋อ นึกว่าปุ่มอะไร ปุ่ม control ไป ติ้วติ้วติ้วอ๋อ ตัวเล็กลง นึกถึง Roblox เลย แต่ลบเกมเออเกือบ ไปไปแต่อันนี้ไม่ใช่ของค่ายฟ็อกมินีเลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย แต่อันนี้ไม่ใช่ของค่ายฟ็อกมินีนะครับ ผมยอมรับ ที่ฟ็อกมินีนี่เขาทำ Badland แต่ โอ้โหเออโอ้โอ้ไม่ไม่ไม่อืมอืมไม่อะไม่อยากเสียเงิน Get information โอ้ยโอ้ยเมื่อไหร่จะเลิก โอเค ไป เย้ ตัวเราอ๋ออยู่นี่ มองเห็น ตอนที่ที่ที่ตอนนี้แสงมันจ้ามากครับ ก็คือโอ้โหสัญชาเออนั่นไงมองไม่ค่อยเห็นเลย แสงอาทิตย์มันช่าง เหลืองอลามตาซะจริงไอ้กระชี กระชีเนี่ย โอเค เออ โอเค ถูกจังหวะโอ้โห เอางี้ โอ้โห เพื่อนค่ะ เฮ้ย โอ้ โอ้ อ้วกเอือ อ้วกใคร เอา กูแล้วรางวัลนี้เปลี่ยนแล้วแบบเริ่มเรียก ป้าควายเจ็ดนาที เล่นสิบสามนาทีแล้วกันมันเนี่ย อ่ะสิบสี่แล้วกัน ผมจะเล่นไม่ให้ถึงสิบห้านะครับ ผมว่าจะเลิกซีรีส์มาครับแล้วก็หันมาเล่นมาครับ Story Mode นะครับ Minecraft Story Mode ของลุงพีอ่ะ อ้าย อ๋อ โอ้โหไอ้นี่โอ้ ต้นหมู โอ้โห โอ้โห เล่นสามสิบสี่หกสิบเลยเหรอครับ ใครมันจะเล่นเก่งขนาดนั้น ได้ข่าวว่ามันมีร้อยตัวสิ หากทั้งหมดเอามารวมกันมีร้อยตัว อย่าเป็นน้ำนะขอร้อง อ้าวตั้งชื่อมาว่าเอาโหอะไรไปโดนมันติดเลยเหรอ ตั้งชื่อมาว่าเหาหมาเลย เฮ้ยเหาหมา เออ อายุเชลีนตั้งชื่อมาว่ายูเชลีนเลย อ้าว อ้าวเออพอดีเลยอ้าว อ๋อ This is spaceship.
ไม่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 เหมือน ภาคแรกอะชัด เฮ้ยมีใบเลื่อยด้วยแฮะ แปลกกว่าเก่าอีก ใบเลื่อยนี่ต้องนึกถึง Dead by Daylight เลย เลื่อยไปจากคาดนี่พอพอที Spy from Shadow มันดังปุ๊บนี่มันลาเลยเงี้ย เฮ้ยทางออกทุกคนต้องรอดไปด้วยกันทั้งหมด มันไปอีกอวกาศอะ สิบพันเซมโปร เซมโปรเซมิโปรไม่ใช่เซม เซมิโปร คิดว่า อ่า เกมภาพไม่สวย และยังมีมีหน้าให้มันเล่น เขาต่อสไตล์ยังดีกว่าอีก Global X ช่างมันเขาจะไซส์มันลืมไหม เออมองไม่เห็นตัว ตอนนี้เอ้ยมองไม่เห็นตัวออกไม่ได้ ไม่ตายเถอะ นี่คือการบินตรงเพิ่งเรียนรู้ โอ้โห ชีใครชีเนี่ย เฮ้ย แบง เฮ้ยเฮ้ยเห่าหมาเห่าหมาขยับได้เห่าหมาไม่ใช่เห่า เห่าหมาขยับได้ เริ่มใหม่เลยเหรอ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเห่าหมาเห่าหมาขยับไปเออเอออย่าบินเข้าไปหาเห่าหมาดิ ก็รู้อยู่ว่าเห่าหมามันไม่ดีอย่าวิ่งไปเข้าหามันดิ เดี๋ยวก็เป็นโรค เฮ้ยอันเล็กอืมไม่ทัน ซีเครตฮะ เราพลาดไปแล้ว หลายอันเลย เออ เออไม่ทันน่ะ ใครจะไปทันนะ แต่ว่าผมว่านูบนะ ก็ฉายาผมชื่อว่านูคาปัตตภี เอลสนใจจุดสีนั้นล่ะ อย่าไปมองอย่าไปแค่ว่ามันไม่เอา อันนั้นมันปลิวไปเองนะครับผมพาปิด มันปลิวไปเองอะ ไม่ เราเหลือกี่คนเนี่ยไม่รู้ แต่เราเหลือแต่เอ้ย แต่เรามาถึงตรงตรงเห่าเห่าหมาขยับได้เห่าหมา อะไรเฮ้ยเฮ้ย อย่าระวังอย่าระวัง มองไม่เห็นอะไรเลย โอ้ โอ้ย อะอะไรเนี่ยมองไม่เห็น เริ่มใหม่ แปด โอ้ย ท่านผู้ชมได้เห็นความหัวร้อนของผมไปแล้วนะครับ หัวร้อนเกมเอง เออต้องแบบนี้เลย เออหัวเย็นเกมมิ่งละโอ้ย โอ้โห ตัวเชนซอ โอ้โหโอ้โหใจเย็นๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หัวร้อน ว่าแล้วเชีย ไม่น่าเชื่อมันเลยนี่ไม่ใช่น่าจะเชื่อมันนะ ว่ามันไม่หนุก Badland อะ Badland สอง Badland หนึ่งหนึ่งยังหนุกกว่าตายไปเลย เชนซอ ตัวนัตติ้งนี่ กลัว เออ ไปแล้วสองตัว ไปก่อน ไปคนเดียวละ เอาละครับงั้นก็ผมก็ขอจบหาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ กับ กับไอ้เจ้า ไอ้เจ้าตัวเล็กๆเรียกว่าอะไรดี ปิดเสียงมัน แล้วก็รอ ฟ้าดากอน เชียร์ดับ งั้นสำหรับผมวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับลาลาทั้งที่มีโฆษณาเลยแหละ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ใครที่มาใหม่อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมนะคลิปผีคลิปผีคืออะไรจำไว้ด้วย สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ